สี่องะพี่จอยพี่ฟ้าขาววันนี้เรื่องราวดีๆมากนะะคแสดงนำหญิงกับชายไปยินพูดกันเลยเป็นไงบ้างท้าเรื่องดังพี่จอยครับเป็นไงบ้างอ๋อไม่อยากจะผู้หญิงก่อนเลยดีโปรดบอกเขาว่าไม่ใช่จะบอกว่าไม่คณี้ตอนที่มีผู้ชิงของของนำหญิงใช่ไหมผมเห็นแล้วผมแบบ อชวไอชพูดกับแฟนอยู่ไอกินได้ว่าแบบเล่นๆชัวแล้วเขถ่าเราเห็นผลงานคุณอิงฟ้ายังไงคะเขาแบบปื้นคือมันผมว่ามันหลากหลายบทบาทด้วยผว่ามันอาวุเขินมันแบบคือคือไม่ไม่ได้แปลกใจครับเพราะว่ารู้สึกว่าแบบตัวละครเขามันแบบหลากหลายจริงแล้วตัวของ มายถึงกับวันนี้นะับกับผมเขินนะครับผมมาแบบผมคือได้รางวัลมันก็ปลื้มอยู่แล้วแต่ว่าแบบตอนตอนมันต้องขึ้นมาพูดอะไรสักอย่างนี่คือแบบมันมันไม่อยากรับเลยไงรางวัลแต่ตอนนั้นอยากมห้คนอเ่นเอาไปก็ได้นะไปพูดแทนกูหน่อยเลไมคือมันผมแบบคือถ้าในถ้าอยู่ในบทบาทคือไม่ไม่ได้มีความเขินไม่ได้ผ่านจุดจุดเขินจุดเกรงมานานมากแล้วแต่ว่า อะไรก็ตามที่ต้องมาพูดกับคนเยอะๆเนี่ยก็จะจะ,จะ,จะ,จะเกรงตลอดอือฟัลาราคาแคบ้างดีใจค่ะดีใจกเ็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เราแบบมีกำลังใจในการทำผลงานดีๆออกมาเพราะว่าหนูเชื่อว่าดารานักแสดงทุกคนเวลากว่าจะได้ผลงานแต่ชิ้นมันเหนื่อยแล้วไหนจะตื่นเช้าไหนจะนอนดึกไหนจะต้องออกกองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทําให้เราภูมิใจแล้วก็ ฟนคลับที่มาไม่ว่าจะดูทางทางจอะลรก็ทําให้เขาภูมิใจได้ก็ก็ดีใจเป็นรางวัลแรกของพี่ฟ้าเ็นรันดรใช่ค่ะนี่ไงคะวันนี้ได้จอเป็นครั้งแรกเนาะได้มาเจองานเจอบันดาลใจเจอการขับเป็นยังไงหนูว่าหนูได้แรงบันดาลใจกลับไปด้วยเียเจอพี่พี่นักแสดง <c oughs> ในวงการที่เราชื่นชอบรวมถึงที่นะัตอนนี้ที่อยู่ข้างที่นันดาน <c oughs> ที่เขาได้นําชายเราได้นาหญิงอะไรเนงะ <c oughs> ี้ยดีคู่กันก็หนูว่าเป็นเกียรติมากๆแล้วค่ะจริงๆในเส้นทางนักแสดง,งพี่ฟ้าลังจัญญาเราแบบ อยากจะไปขนาดไหนก็อยากไปให้ให้สุดจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเราคอมพิวตทุกอย่างอนะไรเงี้ยค่ะตอนนี้มันเหมือนก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นของเราอยู่ในวงการบันเทิงทางด้านการแสดงอะไรเงี้ยก็ยังมีอีกหลายบทบาทที่ที่ยังรอเราอยู่สําหรับผู้ใหญ่ที่ยังมอบโอกาสให้เราในเรื่องต่อ,ตอไปอะไรเงี้ยฝั่เพื่อนร่นดาเองตอนนี้ในฐานะรุ่นพี่เนาะรุ่นพี่ <laughs> เรามองมองวงการแสดงวงการแสดงหลังจากนี้ยังไง ของผมได้เงินคือเสน่ห์ของการแสดงนียมันมันมันไม่มีบทบาทมันไม่มีวันที่บทบาทมันจะหมดอ่ะเข้าใจไหมเพราะว่าคือเราเราอาชีพของเราคือสะท้อนคนในในแต่ละไวัยได้อยู่แล้วใช่ไหมโซหลังจากนี้ก็ผมว่าต้องไป explore ต่อว่าอะเพิงพ่งเพิ่งแน่อย่างอย่างเช่นปีที่ผ่านมาก็เพิ่งมารับบทเป็นพ่อ หลังจากนี้ก็ลอง explore ดูอะไรเงี้ยผมก็เคยฝันมาตั้งแต่แบบไหนตะไลแล้วว่าอยากเล่นบทแบบกันเดาเหลอ <c oughs> อะไรแนวๆน,นั้นนะฮะคือผมเห็นแบบพวก c a เรียของแบบพวกนักแสด,ดงอย่างเช่นถ้าเรามองบบอ,ยมเเอย่างแบบพวกยนแมคเคลนอะไรเงี้ยที่แบบทุกวันนี้เขาแบบ7จ็ดสิแปดงเขาเล่นเล่นหนังแล้วบทบทมันก็หลากหลาคือคือบางทีไอ สิ่งที่เรียกว่าพระเอกเนี่ยมันก็มีข้อข้อสำคัญซึ่งผมอยู่กับคำนี้มาแบบสิบยี่สิบปีใช่ไหมมันก็มันก็จะมีกรอบของแบบสิ่งที่เรียกว่าพระเอกพอเราเริ่มหลุดจากตรงนั้นออกมาเนี่ยบทมันก็เริ่มหลังอย่างอย่างเรื่องที่ที่ทุนปิดกล้องไปเนี่ยก,ก็สุดชีวิตเหมือนกันก็แบบเพี้ยนสุดชีวิตเหมือนกันซึ่งถ้ายี่สิบปีที่แล้วผมว่าไม่มีทางที่บทขอนเัาจะเมนกัน ก็เลยตื่นเต้นฮะผมรู้สึกว่ามันมีอะไรแบบเต็มไปหมดเลยท,ท,ที่ที่เราจะ explore นะค้าอยากให้สองข่านขอนบคุณขะเป็นแฟนที่ส่งกำลังใจให้เราค่ะก็อันดับแรกต้องขอบคุณในเนเธอร์แล a ด์นะคะที่รางวัลนี้หนยูยิง่งภูมิใจมากขึ้นไปอีกเพราะเรารู้ว่าแบบไม่ได้มาจากคะแนนโหวตแต่มาจากกรรมาการที่เลือกเราจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ยิง่งยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบภูมิใจกับรางวัลนี้แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ มารอกันตั้งแต่เช้าแล้วก็รับชมอยู่ทางบ้านด้วยขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนก็จะตั้งใจผลิตผลงานดีๆยางสุดความสามารถต่อไปค่ะเนี่ยเขาฝากเขาจบสวยแล้วเนี่ยขอนิดนึงนิดนึงอ่าครับก็อย่างไรก็ต้องขอบคุณทางนายนเทศนะครับแล้วก็วันนี้ได้ยินเสียงกรี๊ดของทุกคนก็แบบประวาวสนุกดีฮะก็ผมผมเองก็ ไม่ได้ทำงานเพื่อเพื่อรางวันอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้พอมันได้มามันก็มันก็เพิม่มนะครับนะครับ <c oughs> ก,ก็เป็นก็เป็นกำลังใจด้วยครับก็ขอบคุณสำหรับรางวัลเพว,วันนี้นะครับสนุกมากขอบคุณค่ะ